ชมโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรหัวเสาป้ายแดงของวิกตอรินาฮิเมจิกับลูกชายของซาโอริอดีตนางฟ้าวอลเลย์บอลญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวก่อนเปิดฉากวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสองโดยมีสิบทีมเข้าแข่งขันหนึ่งในนั้นมีวิกตอรินาฮิเมจิต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีหัวเสาตัวเก่งทีมชาติไทย โดยซีซั่นนี้จะไม่มีแข่งรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นเนื่องจากวีลีกญี่ปุ่นจะมีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ล่าสุดซาโอริคิมูระอดีตนางฟ้าแห่งวงการวอลเลย์บอลญี่ปุ่นและเอเชียได้แชร์คลิปน่ารักน่ารัก ระหว่างโคทาโร่ลูกชายคนแรกของเธอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติยูกิโกะเอบาตะและหัวเสาป้ายแดงของวิกตอรินาฮิเมจิอย่างบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีสตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยสำหรับซาโอริคิมูระถือเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดรายหนึ่ง โดยคว้าเกียรติยศมากมายอาทิเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง เหรียญทองแดงวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบ และเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ สองพันหก ทั้งนี้วิกตอรินาฮิเมจิของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรมีคิวลงสนามพบโอโนออยในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย